จอดหน้าเลยครับจอดหน้าเลย ไอ้สีน้ำเงินเท่าไหร่เนี่ย พี่ตากปลาเท่าไหร่ครับ
250ครับผม
โอ้200แล้วกัน
ถ้า200แล้วผมก็จะไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย
นี่เหรอ
ครับเดี๋ยวเอาใหม่
อ๋อเนี่ยเล็กด้วยโอ้โห
อันใหญ่ก็มี320
ไม่มาเล็กเอาอันใหญ่300ก็ไม่แรงให้
เอ้ยอันเล็กก็พอเนี่ย200เนี่ยแหละพอแล้ว
แล้ว230เถอะเนาะนะครับ
เฮ้ย200ละ
ผู้เฮียก็200เนี่ย
200อุดหนุนนะ
ผมก็จะไม่ได้อะไรนะครับ
นี่เขาต่อที่ผมไหม
ไหนๆก็อุดหนุนแล้วก็ให้ผมได้สักหน่อยครับ
ตกลงเอาไม่เอาเนี่ย <laughs> อันนี้ไว้ตากปลาเลยฮะ
ครับผม
อืม อ่ะคืออันนี้ใช่ไหม
ครับอันเดียวกัน
โอ้โหอันนี้เขาเรียกรถพุ่มพวงมาฮะ ไม่ใช่
ของกิน
เหรอโอ้โหรถพ่วงข้าง ขายของ
ครับให้ผมไปซื้อน้ำซื้อผ้าเดี๋ยวครับผม แม่
ปากดีจังเลยกำไรก็60แล้ว
อุ้ยครับผม อุ้ยเดี๋ยวบางครั้งก็ตั้งหลายเดือนถึงจะได้ขายผมคิดดูเยอะ
เอาอุดหนุนเขาหน่อยพี่
เท่าไหร่
ไม่กว่าอ่ะเดี๋ยวนี้75 บาท
อ่า
นะครับ
รวมแล้วเท่าไหร่
เนี่ย
เท่าไหร่สองอย่างเนี่ยเท่าไหร่
แล้วก็300เนาะ
ลดอีกหน่อยเอา ลดอีกหน่อยเอาไม่ไหวไม่เอาลดอีกหน่อยนะ